สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับการจัดการขายมีความสัมพันธ์อย่างไรกับการตลาด การจัดการขายถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการตลาดในส่วนของโปรโมชั่น ก็คือในเรื่องของการส่งเสริมการขายโดยใช้พนักงานขาย โดยการจัดการขายนั้นก็จะมีทั้งหมด 8 ขั้นตอน ซึ่งใน 8 ขั้นตอนนั้นก็จะมีในเรื่องของการจัดอบรมให้กับพนักงานขาย วันนี้เราจะไปดูตัวอย่าง กับนักศึกษาระดับปวส กันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีพนักงานขายทุกคนนะครับยินดีต้อนรับท่านนะครับเข้าสู่โรงแรมของเรานะครับวันนี้นะครับเป็นเกียรติอย่างยิ่งเลยนะครับที่ได้มาเป็นพิธีกรในงานวันนี้นะครับ เซ็นชื่อแล้วเชิญนั่งด้านในเลยนะครับเดี๋ยวเราจะมี ของสมนาคุณให้นะครับแล้วก็ วันนี้มีเกมมาเล่นด้วยนะครับเดี๋ยวให้ พนักงานขายนะครับเซ็นชื่อแล้วรีบเข้ามาเลยนะครับ นะครับรับเป็นพิธีกรชายนะครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อสุนิสาสัมพันธ์นะคะ ชื่อเล่นชื่อปุ๊กกี้ค่ะ วันนี้ก็เป็นตัวแทนของพิธีกรนะคะ มานำเสนอรายการวันนี้ค่ะ
ครับพวกเราสองคนมีความยินดีและมีความเต็มใจเป็นอย่างยิ่งครับที่ได้มาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ พนักงานขายทุกท่านนะครับ กับผม โอเคเดี๋ยวเราจะมาพบกับนะครับว่าวันนี้กำหนดการของเราที่เราได้จัดอบรมมันมีอะไรบ้างนะครับ ว่าเราจะมีกำหนดการอะไรบ้างที่เราจะมีเกมให้เล่นมีอะไรให้ร่วมสนุกกันในวันนี้นะครับ
ดูนะคนช้าที่สุดนะครับเนี่ย
ไม่มีชื่อผมครับ ตาเนี่ยครับมี
อ๋อเหรอ
ไม่มีชื่อหรือหาไม่เจอครับ พนักงานคนนี้ต้องไปตัดแว่นแล้วค่ะ
เพราะว่าการขายเป็นอาชีพที่อิสระ ผู้ขายสามารถกำหนดได้นะคะ ว่าตัวเองจะขายอะไรขายวันไหนขายตอนไหน และที่สำคัญที่สุด ซึ่งที่ทุกคนชอบนะคะ คือการได้เป็นเจ้านายตัวเองค่ะ แต่ สิ่งที่สำคัญนะคะ ปัจจุบันคู่แข่ง มีมากมายนะคะ สุดท้ายเราก็ต้องอยู่เหนือคู่แข่งให้ได้ โดยตัวช่วยสำคัญที่สุดที่จะช่วยให้ประสบความสำเร็จในการขายนะคะ คือเทคนิคการขายค่ะ เรามาฟังกันนะคะ คราวนี้เทคนิคการขายคืออะไร คือกลวิธีที่ผู้ขายโน้มน้าวใจให้ผู้ซื้อด้วยกลวิธีต่างๆ ทั้งในด้านการโฆษณาด้วยสื่อ ส่วนใหญ่อาจจะใช้หลักจิตวิทยานะคะ โดยมีจุดมุ่งหมายให้ผู้ซื้อซื้อสินค้าของตน และปิดการขายได้อย่างรวดเร็วค่ะ เรามาฟังกันเลยนะคะว่า หัวข้อสำคัญที่เราจะนำมาฝากทุกคนนะคะ วันนี้มี 3 ข้อหลักใหญ่ ๆ นะคะ คือ 1 เทคนิคที่ต้องใส่ใจการซื้อขาย เทคนิคที่ต้องใส่ใจก่อนการซื้อขายนะคะ แม้จะยังไม่มีการเปิดการขาย แต่ทุกคนก็ต้องให้ความสำคัญในการขายในการที่จะเตรียมตัว เพราะว่าถ้ามีการเริ่มต้นที่ดีนะคะ สิ่งที่จะตามมาก็คือสิ่งที่ดีแล้วก็นำความประทับใจมากับทุกคนค่ะ เพราะว่าช่องทางการขายคือลู่ทางที่เราจะกระจายสินค้าไปยังผู้บริโภคนะคะ ดังนั้นก่อนการขายสินค้าทุกครั้งต้องถามตัวเองก่อนนะคะ ว่าจะขายอะไร ผู้บริโภคเป็นใคร และสิ่งสำคัญที่สุดคือจะมีช่องทางการขายยังไงบ้างคะ วันนี้นะคะดิฉันมีกรณีศึกษาค่ะ ระหว่างนางสาวแตงโมกับนางสาวส้มโอนะคะ จะขายบิ๊กอาย นางสาวแตงโมนะคะ ขายสินค้าบิ๊กอายนะคะ ทางอินเทอร์เน็ต ส่วนนางสาวส้มโอ ขายสินค้าตลาดนัดในโรงงานค่ะ ทุกท่านคิดว่าคนที่จะขายดีมากกว่าคือใครคะ ตลาดนัดใช่ไหมคะ มี ออนไลน์ค่ะ ใช่ค่ะ สินค้าทางอินเทอร์เน็ตนะคะ เราจะขายดีกว่า เพราะว่าอินเทอร์เน็ตสามารถเจาะกลุ่มตลาดได้ดีกว่า เพราะว่าอินเทอร์เน็ตเป็นกลุ่มวัยรุ่นนะคะ ส่วนที่ขายในตลาดนัดหลังโรงงานนะคะ เป็นแบบว่าหลุดออกมาจากกลุ่มเป้าหมายแล้วค่ะ อีกทั้งการขายในอินเทอร์เน็ตนะคะ ยังช่วยให้ผู้บริโภคนะคะตัดสินใจได้มากขึ้นค่ะ หัวข้อต่อไปนะคะ คือการจัดโปรโมชั่นกระตุ้นการซื้อนะคะ เพื่อนๆสงสัยไหมคะว่า เวลามีป้ายเซลล์ทีไรเราต้องวิ่งเข้าหาป้ายเซลล์ทุกทีค่ะ เพราะว่าโปรโมชั่นเป็นแผนหนึ่งในแผนการตลาด โปรโมชั่นคือข้อเสนอพิเศษสำหรับการซื้อขาย โดยหลังจากที่เรามีช่องทางการขายแล้วนะคะ ให้รีบจัดเตรียมโปรโมชั่นทันทีค่ะ หัวข้อสุดท้ายนะคะ สร้างความพึงพอใจให้ร้านค้า ทำโดยการโฆษณา การรีวิว การแนะนำข้อดีของร้านของเรานะคะ 2 ค่ะ คือเทคนิคระหว่างการซื้อขายนะคะ เทคนิคการขายสามารถนำมาใช้ในช่วงที่มีการขายได้ตลอดเวลานะคะ ขึ้นอยู่กับทักษะของแต่ละคนค่ะ ว่าจะทำออกมาแบบไหนนะคะ อาจจะมีการให้ข้อมูลแนะนำสิ่งที่ดีนะคะ สมมุติว่า ถ้าเราขายครีมหรือว่าผลิตภัณฑ์เสริมความงามนะคะ เราจะต้องให้คำแนะนำแก่ลูกค้า ทำหน้าที่เป็นแม่ค้าที่ดี ตอบคำถาม ด้วยความเต็มใจค่ะ เพราะว่าถ้าเกิดลูกค้า มีอาการแพ้ที่หลังนะคะ คนที่จะซวยก็คือตัวเราค่ะ แล้วก็การนำเสนอการสาธิตการให้สัมผัส เพราะว่าสิ่งที่ดีที่สุดที่ผู้บริโภคชอบนะคะ คือการได้จับสินค้าจริงๆ ถ้าเป็นประเภทของกินนะคะ ก็จะมีการชิมค่ะ เพราะว่าถ้าซื้อไปแล้วสินค้าของเราไม่อร่อยนะคะ ผลเสียก็จะเกิดมากับร้านเราค่ะ คือการต่อรอง การขายของกับการต่อสินค้า แม่ค้าหลายคนนะคะปวดหัวมากเลย เพราะว่าลูกค้าต่อราคาแบบว่าไม่สนใจต้นทุนเลยค่ะ ว่าจะขายยังไง จะได้ต้นทุนเท่าไหร่จะขาดทุนไหมนะคะ เราต้องมีคำสำคัญนะคะ เช่นลดได้แค่เท่านี้จริงๆค่ะ ต่อไปนะคะ เรามาดูสื่อกันเลยนะคะ ว่าสื่อที่เราเตรียมมาวันนี้เป็นสื่ออะไรค่ะ
นี่เบอร์โทรอะไรเงี้ย เป็นเบอร์หมู แต่ว่าเวลานั้นก็คือเหมือนสมมติว่า20 เบอร์ใช่ไหม20 เบอร์แล้วก็แบบว่าปุ้ยเบอร์8นะอะไรเงี้ยแล้วก็อื่นใช่ไหมแล้วพอเสร็จปุ๊บก็จับฉลากเนี่ย ได้เบอร์ตัวเอง แต่ถ้าเบอร์20 เบอร์เป็นเบอร์8หมดเลย ถ้าเป็นพวกเรารู้อย่างนี้แล้วก็รีบเก็บถุงยา อุ้ยผู้ที่มาซื้อเบอร์ก็โง่โง่นะ คนพูดตรงพูดเตยทั้งหมดที่โดนกูแหกตา นี่ไงโอ้ยนักธุรกิจมาตั้งแต่เด็กไง เธอรู้ไหมสมัยก่อนฉันดักผมฉันดักผมเลยนะพอเติมขึ้นมาหน่อยก็เป็นช่างตัดผม ค่ะโอ้คุณผู้ชมคะไม่น่าวันนี้มานะ
วิทยากรไปแล้วนะครับ แล้วก็ได้ความรู้จากวิดีโอนะครับ เป็นเก็บความรู้เล็กๆน้อยๆนะครับ วันนี้นะครับมีเกมมาให้เล่นกันด้วยนะครับ คุณกี้รู้ไหมว่าเกมของเราคืออะไร
ไม่รู้อ่ะ
เราอยากจะให้ทุกคนหรือพนักงานขายทุกคนได้มีส่วนร่วมกับการขายของเรา เพราะว่าวันนี้เรามาสอนเทคนิคในการขาย เราจะมีสินค้าตัวอย่างหรือว่าหนึ่งอย่างให้ดูกันว่า สินค้าตัวนี้นะครับ ลูกอมนะครับ1 เม็ด ต้องแล้วต้องขายและคำกำก็เหมือนกับวิดีโอเมื่อกี้นะครับ จะมีคำกำหนดให้3คำนะครับ คือคำว่า เล็ก สั้น เสียว3คำนะครับ ต้องมี3คำนี้ในการขายนะครับ เดี๋ยวเรานะครับจะให้พนักงานขายนะครับ มาขาย ลูกอมเม็ดนี้นะครับ ให้อาจารย์ทำยังไงได้ให้อาจารย์ซื้อลูกอมเม็ดนี้ เชิญครับ คุณหมิวครับ คุณหมิวพนักงานขายคนแรกเชิญเลยครับปรบมือให้ด้วยครับ เล็กสั้น
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวสุกัญญางามโชตินะคะ วันนี้จะมานำเสนอขายลูกอมนะคะ เม็ดนี้นะคะ มีเป็นรสช็อกโกแลตนะคะ สอดไส้ไว้ข้างใน ถึงเม็ดจะเล็กจะสั้นแต่เคี้ยวไปนานๆเสียวได้ถึงใจค่ะ สนใจ สนใจสินค้าของหนูไหมคะ
แล้วมันดียังไงอะคะ
เคี้ยวไปเพลินไปค่ะ มี 20 เม็ดก็เคี้ยวหมด 20 เม็ดเลยค่ะ อร่อยไม่เหมือนใครนะคะ มีสอดไส้ข้างในค่ะ
ไส้เป็นไส้อะไรบ้าง
มีช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ค่ะสอดไส้ค่ะ
โอเคเท่าไหร่คะ
2 เม็ดบาทค่ะ
ขอมอบรางวัลให้กับคุณหมิวค่ะ
รางวัลให้วิทยากรมอบ
ให้วิทยากรสุภาพรมอบรางวัลให้กับคุณหมิวค่ะขอเสียงตบมือหน่อยค่ะ ขอเชิญพนักงานขายอีกคนนึงนะคะ พลอยค่ะ ขอเชิญข้างหน้าหน่อยค่ะ
ยังไม่พร้อมเลยขายเลยวะ ลูกอมอีกเหรอไม่ทำกันเลยเหรอขายกล่องไม่ได้เหรอ
ขายกล้องนะครับ ขายกล้องได้แล้วแล้วเดี๋ยวอันนี้ให้เป็นรางวัลด้วยนะครับ ขายกล้องนะครับ เราจะมี3คำเหมือนเดิมนะครับ ต้องมี3คำนี้อยู่ในการขายนะครับคำแรกก็คือนะครับ ใหญ่ สะดวก กว้าง
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันมาขายกล่องสำหรับใส่ดินสอหรือว่าใส่อุปกรณ์ที่เราจะใส่นะคะใส่ได้ทุกอย่างค่ะไม่ว่าจะเป็นเครื่องสำอางดินสอยางลบปากกาใส่ได้หมดค่ะ สบู่ยาสีฟันเวลาไปเที่ยวใส่ได้เหมือนกันค่ะใส่ได้ทุกอย่างค่ะ กันน้ำเข้ากันฝนค่ะ สะดวกสำหรับการพกพาค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งกว้างทั้งยาวใส่ได้เยอะค่ะกล่องละ49 บาทค่ะสนใจติดต่อที่ฉันได้ค่ะ แล้วแตกต่างจากคู่แข่งขันยังไงอะไรของคู่แข่งขันยังไงแตกต่างจากคู่แข่งขันยังไง
ใส่นิ้วก็สะดวก
อ๋อข้อแตกต่างนะคะคือของเราสำหรับพกพาง่ายค่ะใส่กระเป๋าเดินทางได้สบายค่ะ ใจแค่นี้ก็พอมั้ง
พอคำมันหายอะ
ใส่นิ้วให้นิ้งได้
สะดวกแก้สะดวก
ค่ะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวขอเชิญวิทยากรนะครับ คุณเหมียวมอบรางวัลให้กับพนักงานขายแล้วถ่ายรูปด้วยครับ ถ่ายรูปนะครับ มองกล้องนะครับ one two three four five six seven eight nine ten ขอเสียงตบมือให้พนักงานขายด้วยครับ กล่องสุดท้ายนะครับ วันนี้ ขาย power bank นะครับ อันนี้นะครับ มี3คำให้เลือกนะครับ แข็ง ใหญ่ อึด ขอเชิญ พนักงานขาย คุณหมิวเลยครับหมิวหมิวหมิว กาโทษครับ โอ้คนนี้ทำผมตั้งแต่ตี 4ครับเนี่ย
อะไรนะ
ใหญ่อึดแข็ง
ใหญ่ ขายอย่างอื่นได้ไหมคะ
ขายอะไรดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะวันนี้นะคะ ค่ะดิฉันชื่อมิวนะคะวันนี้ดิฉันจะมาขาย power bank นะคะ power bank ของเรา ดูจากขนาดก็น่าจะรู้ว่า แข็งแรงแล้วก็อึด ค่ะแล้วก็
แข็งอึดใหญ่
ใหญ่อะ ใหญ่
แข็งอ่ะ แข็งอะครับ แข็ง แข็งครับ แข็ง
ค่ะก็คือว่า ของเราอ่ะ power bank ของเรามันก็อดทนแล้วมันก็อึดอยู่แล้วมันก็แข็งแรงใช่ไหมคะ ค่ะแล้วก็ความกว้างของมันก็แอมมันเยอะมันก็ต้องใหญ่ใช่ปะคะแต่ว่าความพกอะไรของเราอย่างเงี้ยเราพกสะดวกหรือไม่สะดวกก็แล้วแต่เราจะเลือกซื้อเพราะมันมีหลายขนาดแต่ที่มาขายคือมันใหญ่อึดแล้วก็แข็งแรงค่ะ
โอเคนะครับ เดี๋ยวมอบรางวัลนะครับ power bank วางครับ มองกล้องนะครับ เสร็จแล้วครับไปเลย เอาใหม่นะครับ โอเค หนึ่งไปเลยครับ เสร็จแล้ว
ขอเสียงปรบมือให้กับคุณมิวด้วยค่ะ
ครับโอ้วันนี้คุกกี้พวกเรามีความสุขมากเลยที่มาให้ความรู้ดีๆนะครับ ก็เรามีความสุขมากเลยบอกเลยนะครับวันนี้
ค่ะค่ะ
แต่ยังไม่จบนะครับการอบรมของเรานะครับยังมีวิทยากรอีกหนึ่งท่านนะครับ ที่จะมาให้ความรู้ในหัวข้อสุดท้ายของเรานะครับ ขอเชิญพบกับวิทยากรมากความสามารถเลยนะครับ คุณเจนจิราแสงคำงามงามงาม
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ
ค่ะสวัสดีนะคะ สวัสดีอีกรอบนะคะ วันนี้นะคะสำหรับดิฉันนะคะ จะมาแนะนำเทคนิคการขายที่พอจะยกตัวอย่างได้นะคะ 1. บอกให้ลูกค้าเกิดความรู้สึก เสียดายสินค้านะคะ 2. การให้คำชมหรือคำยกยอให้แก่ ลูกค้านะคะ 3. คือของแถมหรือส่วนลดนะคะ ได้ผลดีมากๆเลยค่ะ อะไรที่พอจะแถมได้ พนักงานขายควรจะแถมนะคะ 4 นะคะ จะรับกี่ชิ้นดีคะ เป็นคำถามเชิงมัดมือชกค่ะ แต่ช่วยให้ปิดการขายได้ดีและเหมาะสมมากเลยค่ะ สินค้าเป็นเวลานานแล้ว หากเราพูดแบบนี้ อาจทำให้มีความเกรงใจกันนะคะ แล้วลูกค้าจะมีความ การตัดสินใจที่เร็วขึ้นค่ะ เทคนิคการขายนะคะ หลังการซื้อขายโดยทั่วไปสินค้าไม่ได้สำคัญอะไรมาก เมื่อขายไปแล้วเราจะมัก เมื่อขายไปแล้วนะคะ มักจะแล้วกันไปเลยนะคะ คือ ขายไปเลยแล้วก็แล้วไปเลยอย่างนี้นะคะ แต่ความเป็นจริงของความคิดนี้ผิดมหันต์เลยค่ะ เพราะการขายที่ดีนะคะ แม้จะขายกันเรียบร้อยแล้ว ก็ควรที่จะดูแลและดูแล เอาใจใส่ให้กับลูกค้าด้วยค่ะ บริการหลังการขายนะคะ หลายคนจะนึกถึงการนึกถึงไปสินค้าประเภทเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะ หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะคะ แต่บริการหลังการขายสามารถประยุกต์ใช้ได้กับสินค้าบางประเภท เช่น ลูกค้าซื้อเสื้อผ้าไปแต่เสื้อผ้าตัวนั้นเป็นผ้าชนิดพิเศษนะคะ เราควรจะบอกเทคนิคในการรีดในการรักษาเนื้อผ้านะคะ ค่ะ จำลูกค้าและรักษาลูกค้าไว้ หากเรามีลูกค้ามาซื้อสินค้าของเรา ก็ไม่ควรให้ทุกอย่าง ผ่านไปโดยไร้ประโยชน์นะคะ ลองจำรูปร่างลักษณะของลูกค้านะคะ พูดคุยทักทายเล็กๆน้อยๆให้กับลูกค้าได้รู้จักตัวตนของลูกค้า แล้วก็ให้ลูกค้ามีความเชื่อถือในตัวของตัวเรานะคะ ค่ะ ของแถมเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็ยังคงคอนเซปต์เดิมค่ะ ของเทคนิคการขายคือการลดแลกแจกแถมนะคะ ซึ่งอาจจะทำโดยมีเงื่อนไขหรือไม่มีเงื่อนไขก็ได้ค่ะ เห็นไหมล่ะคะว่าการขายไม่ใช่เรื่องยากเลยค่ะ ขอแค่มีเทคนิคในการขายที่ดีนะคะ แล้วก็มีการติดตามผลการขายที่ดีค่ะ สามารถเพิ่มยอดขายและร่ำรวยได้โดยปริยายไม่รู้ตัวเลยค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงตบมือด้วยครับขอบคุณมากนะครับเดี๋ยวทางทีมงานของเราจะแจกแบบประเมินนะครับให้พนักงานขายทุกท่านนะครับประเมินนะครับก็วันนี้ก็ดีใจนะครับดีใจมากๆเลยที่เราได้มาวันนี้ ดีใจมากๆเลย โอเคนะครับเดี๋ยวต่อไปนะครับก็ เราจะ เดี๋ยวเราก็จะจบกันแล้วการอบรมวันนี้แต่ก่อนที่เราจบนะครับเราจะถาม สัก2 คน 3 คนนะครับว่า วันนี้นะครับที่มาอบรมในวันนี้พนักงานขายแต่ละคนได้อะไรกลับไปบ้างนะครับได้เทคนิคอะไรกันบ้างนะครับเราจะมาถามทีละคนนะครับว่า ได้อะไรบ้างเดี๋ยวให้ประเมินกันก่อนเนาะ เดี๋ยวเราจะ สุ่มมาอีกสัก3 คน ทำเสร็จแล้วนะครับเราจะมีแผ่นที่วันนี้เราจะมา ดำเนินการถึงช่วงสุดท้ายแล้วเดี๋ยวเราจะมาถามนะครับว่าวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้าง พนักงานขายคนแรกนะครับขอเป็นท่านชายดีกว่านะครับขอเป็นผู้ชายสักคนหนึ่งนะครับขอเชิญนายชาติชายนะครับออกมา ตอบคำถามแล้วก็ออกมาสรุปว่าวันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างในเทคนิคการขายของเราขอเชิญด้านหน้าเลยครับ
ขอเสียงปรบมือให้กับชาติชายด้วยค่ะ
วันนี้ได้อะไรกลับไปบ้างครับเดี๋ยวบอกให้พนักงานขายทุกคนได้ฟังหน่อยครับได้อะไรกลับไปบ้าง
วันนี้ก็ได้ประสบการณ์หลายๆอย่างนะครับ จากการนำเสนอของ การเทคนิคขายขั้นสูงนะครับ จากที่มีอยู่เดิมเราก็ได้ความรู้เพิ่มพูนมากยิ่งขึ้นนะครับ ดังนั้น ความรู้เหล่านี้ผมก็จะนำไป พัฒนาต่อไปนะครับ สิ่งที่ได้ความรู้จากวันนี้ก็ จะมีเทคนิคการขายหลายๆอย่างนะครับ อย่างเช่น การขาย ลูกอมเป็นรสช็อกโกแลตนะครับ การขายกระปุก หรือจะเป็นการขาย ของต่างๆมากมายนะครับ ก็ได้ความรู้เกี่ยวกับการพูดการนำเสนอ ก็ เป็นความรู้ที่ เราหาไม่ได้ เองนะครับ ซึ่งก็ขอบคุณสำหรับ ความรู้และเทคนิคต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ขอขอบคุณครับ
ก็ถือว่าเป็นเก็บความรู้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับเดี๋ยวเราจะนำไปพัฒนาตนเองนะครับอ่ะคนสุดท้ายดีกว่านะครับ ขอเป็นผู้หญิงนะครับ เอาหุ่นผอมๆนะครับ ขอเชิญพบกับนางสาวรัตนานะครับโสภีเชิญเลย ตอนนี้นึง ไม่ไหวเหรอ โอเคประทานโทษครับ ใครนะ โอ้เอาไหม พูดได้ไหมครับ ขอเชิญชนิตามาพูดสักเล็กสักน้อยเลยอีกสักคนหนึ่งนะครับ เป็นผู้หญิง
ถามว่าได้อะไรบ้างวันเนี้ย
ขอเสียงตบมือด้วยครับ สรุปนะครับว่าวันนี้ได้เทคนิคอะไรกลับไปใช้บ้าง แล้วก็ จะนำเทคนิคที่ได้วันนี้กลับไปพัฒนาตัวเองยังไง
ได้ความรู้เรื่องเทคนิคการขายต่างๆ นำเทคนิคไปใช้ ในอนาคตข้างหน้าไปใช้ในชีวิตประจำวันได้ค่ะ
แค่นี้แหละครับ โอเคแค่นี้ก็ได้นะครับขอตบมือให้กับ อาต่ายซะด้วยจำชื่อจริงไม่ได้ โอเคนะครับ วันนี้พวกเราสองคนนะครับ ก็ รู้สึกไม่ใช่แค่สองคนทุกๆคนนะครับ ก็รู้สึก ดีใจมากนะครับที่ได้มา จัดอบรมในวันนี้นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับ โอเคครับ เอาไว้โอกาสหน้านะครับ พบกันใหม่นะครับ พวกเรานะครับ ขอกราบสวัสดีขอบคุณครับ